ใครจะไปคิดว่าสโนว์บอร์ดจะสนุกแล้วก็ยากขนาดนี้ อันนี้ขอมาบอกสิ่งที่ควรรู้ก่อนจะไปเล่นสกีหรือสโนว์บอร์ดที่ฮอกไกโดนะคะ จะได้ไม่ต้องเจ็บแบบเกล
และจะมาบอกวิธีจองตั๋วมานิเซโกะยังไงให้ได้ราคาลดเยอะทริปนี้เกลได้ส่วนลดตั๋วเครื่องบิน 15,000 ใครจะจองตั๋วเครื่องบินแนะนำเลยรีบจองผ่าน Gother ราคาดีมาก
เกลไปเล่นที่เมืองนิเซโกะนะคะ เมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องหิมะนุ่มๆของญี่ปุ่นและวันแรกเกลดื้อไม่ยอมเรียนสโนว์บอร์ดก็ล้มลุกคลุกคลานอยู่เป็นชั่วโมงบวกกับลานที่เกลไปอ่ะคนเยอะแล้วก็เล่นยากอาจจะยังไม่เหมาะกับมือใหม่เท่าไหร่ วันที่ 2 ก็เลยเอาเปลี่ยนลานทำการบ้านมากกว่าเดิมนะคะ ไปลานอนุปุริคือเหมาะกับ beginner มากกว่า แล้วก็คนน้อยกว่าด้วยนะคะลองเรียนกับอาจารย์ดูด้วยก็จัดไปเลยทั้งวัน เอางี้ใครลองเล่นสโนว์บอร์ดครั้งแรกสำคัญมากอย่าลืมเตรียมสนับก้นกับข้อมือมาด้วยเกลอะล้มจนมึนจริง ๆ แต่ว่ากล้าล้มเพราะว่าเตรียมมาด้วยแต่พอเล่นได้แล้วมันก็สนุกเลยทุกคนคือมันเพลินมากแบบอยากเล่นทุกวันคนที่อยากมาลองเล่นสโนว์บอร์ดตอนแรกฝึกอาจจะยากหน่อยนะคะ ต้องใจเย็นๆแต่ถ้าเล่นเป็นแล้วอาจจะเก่งขึ้นง่าย
ค่าใช้จ่ายเกลก็เอาส่วนลดที่ได้จาก Gother มาใช้ทริปนี้ก็เลยประหยัดไปได้เยอะมาก
แต่มือใหม่อาจจะต้องมาลองเช่าหรือเลือกช็อปแบบเกลที่นี่ก็รวมๆแล้วประมาณบาท แต่เกลเหมือนได้ทุกอย่างฟรีอะทุกคนเพราะเกลได้โค้ดลดที่จองตั๋วเครื่องบินกับจองที่พักผ่าน
Gother มานะคะ
คือทำให้ทริปนี้เอาเงินส่วนนั้นมาเล่นกิจกรรมกับช้อปปิ้งได้แบบคุ้มๆเลย เกลจองผ่านเว็บไซต์
gother.com
ใครกำลังจะมีทริปอยากเหลือ pocket money ไว้เผื่อๆช็อปเลย
จองกับ Gother ได้เลยค่ะ